มาพี่น้องมามื้อนี้ได้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ จิ้งหรีดพี่น้อง กับ ข้าวเหนียวนวลเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็บ่มีเด้อพี่น้องมีแต่ ถั่วหน่อยหนึงกับ นี่แจ่วพี่น้อง แจ่วน้ำพริกตาแดง เอาบ่ต้องโง่หลายใจห่างพี่น้องหิวข้าวแล้ว ก่อนสิกินก็ต้องมีแนวรองคอเด้อพี่น้องเด้อ ของแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ว่านี่ ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อสำหรับพี่น้องบ่กินนั่นแนวแก้คาวแนวรองคอนะ กินหลายก็บ่ดีพี่น้องบ่กินก็กินข้าวบ่แซ่บ เนาะ โอ้ตรวจจากเดินเจอเลยพี่น้องเอ้ยมามาครับผม ต้องโง่หลายเสียเวลาหิวข้าว แกงหน่อไม้ส้มลงมือเองเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตัว น้ำซุปแยกจักหน่อยเด้อพี่น้องมันเสียวบ่เห็นเนาะ ใครก็ไม่ดีดปากอยู่ แกงใส่จิ้งหรีดนะคิดอยาก จอน ยังเพื่อนลืมละ พริกตาแดงพริกตาแดง หวานจังเลยพี่น้อง ผักก็บ่มีหรอกมันบ่ได้ไปตลาดพี่น้องมันค่ำแล้วนะเนาะ แซ่บๆมันครับผม คิดอยากพี่น้องมื้อนี้ก็เล่น ลงมือเองนะ ว่าสิซุปอยู่พี่น้องซุปนี่ได้การเด้ ซุปหน่อไม้ส้มนี่บ่ได้กินโดนนะพี่น้อง เดี๋ยวมือหยุดกัน จะซุปให้พี่น้องเบิ่ง กินก็รั่วแล้วพี่น้องมันเซน เฮ็ดกับข้าวแล้วกินไปนำนะ พี่น้อง เนี่ยก็มีพี่น้องเอ้ยหาง เดี๋ยวกินหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำพริกตาแดง ยังใส่จิ้งหรีดพี่น้อง เฮ็ดซุป หน่อไม้ส้มใส่จิ้งหรีดนี่ สุดเท่านั้นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้า มีเวลากันมื้อหยุดกันพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ นี่นะครับบ่มีหยังมากมาย เอา ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ สำหรับมันห่างแล้ว